สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคน มาแต่เช้าได้ไหมนะพี่น้อง เขาขึ้นผู้มาแต่เช้าเลยนะ มาลุ้นกันพี่น้องเขาสิได้เฮ็ดละโงกบ่แต่ว่าเฮามาเฮาก็พอแล้วพี่น้องแต่ว่ามันหวานพี่น้อง เฮ็ดละโงกขาวจ้ามาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งมาเบิ่ง จ้าสองดอกแรกแห่งมันนะจ้า ดอกที่สวยเลยจ้ะพี่น้อง
อู้
เดี๋ยวสิฮักไว้ฮักไว้ เด้อมันนี่ก็ได้ จุ่มหนึ่งพี่น้อง พี่ละโงกขาวจุ่มหน่อย พออีละจ้าเฮ็ดละโงกเหลืองพี่น้อง
งามเลยพี่น้องเฮ้ย
อืมเน้อย สูงมันมาเด้อมันนี่ก็ได้ สี่ดอกจ้าหมูนี่ นี่ หาดอกตัวนี้ มันอยู่เหี่ยงกัน มันออกบัวอันคือตั้งแต่กี่ปันไดเนาะ ปลายปีแล้วพี่น้องออกซ้ำนี่ละคือ
งามอยู่เด้นี่ สองดอกพี่น้อง
ดอกนี้ดอกบาน บานอยู่ยังแข็งอยู่จ้า ยังยังแข็งอยู่
นี่ ดอก เห็ดละโงกยักษ์
เผิงที่ชมพูพี่น้อง ก็แดงจ้า ก็แดงอีกจ้าพี่น้อง สวยเลย ไข่จ้า
เห็ดละโงกเหลือง
อืม หกเหลืองพี่น้อง สองไข่หน่อย ก็อีกแล้วพี่น้อง หกขาวจ้า
บานสองดอกพี่น้อง
บ้านซ้อนดอกสองดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังแข็งดีอยู่จ้า
นั่นนี่ มันจุ่ม
ใช่มั้ยจุ่ม
ไข่ไข่ไข่
ใส่ดอกงูจ้านี่ ออกว่าปันไดเนาะพี่น้องยามนี้มันปลายปีแล้ว
โอ้ยสองดอกตัวพี่น้อง โอ้ยบ่ได้เบาซ้ำ อืม
พี่น้อง
สองไข่เลย
สอง สองดอกพี่น้อง
สองดอก
งามๆเลยเนาะ เฮ้ยดอกนี้แห้งงามพี่น้อง อ้าดอกนี้พี่น้องเอ้ย สวยเลยจ้า พี่น้อง ดอกโงกเหลืองโอ้
ออกไม่เงาไหม
อืม โอ้อะไรบ้างน้องพี่น้องเอ้ย ดอกนี้หน่อยจ้ะ ปล่อยเลยจ้า ดอกโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง
ออกแค่ไต่เงาหิน
อืม มานมาเนาะมันนี่พี่น้องสิมานละเต็มกระตาวะเนาะพี่น้อง ก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่จ้ะแต่ว่าหมูบ่ใหญ่เนาะ
แค่สองดอกเลย
เออ แปดตัวนี้พี่น้อง เห็ดไข่เขียวพี่น้อง ดอกแข็งดี ฝนมาตกใส่กับแข็งหาม ดอกบานมันจ้า เก็บไปปีงป่วนพี่น้อง เด็ก
ลูกหนึ่งพี่น้อง
จุ่มนิดหน่อย ตะเปาะ ตะบานนี่พี่น้อง นี่เห็ดกระดินดอกงามๆเลยจ้ะ เอาไปใส่เก็บกัน เหลือง
ออกออกเขาไม่เงาใหม่
ออกไม่เงาใหม่พี่น้อง แบบลึก สามจุ่ม ติดกันด้วยกันงามๆสวยๆเลย เห็ดดินจ้าสวยๆเลยสองดอก หอกเหลืองจ้าพี่น้อง สองฟ้าแฝดเลย งามๆเลย เห็ดดินพี่น้อง ดอกหนึ่ง แข็งดีแข็งเลย พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง
คนบ่ห้ำมันก็แข็งอย่างเงี้ย
ดอกหนึ่ง เพิ่งเลือดจ้า
เพิ่นพอแล้วพี่น้องไปไปไปเบิ่ง
มาพี่น้อง เห็ดละโงกขาวจ้ะ
ถ่ายมันมึงจ้ะ
งามอยู่พี่น้อง อุ้ยดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย
ผมมันออกคนพี่น้อง กำลังไข่กำลังสิออกจาก ผ้าอ้อม
เก็บเลยเนาะ
เก็บไว้เก็บไว้
ดอกงามแฮงพี่น้อง
แฝดหน่อย แฝดหน่อยติด แฝดดอกหน่อย
สวยเลยพี่น้องเอ้ย มันมาเด้อเนี่ยเต็มกระตา มันเนี่ยเต็มกระตาอยู่พี่น้องเอ้ย มันเนี่ยเครื่องกระตาหน่อยอยู่ มันก็ออกเป็น บางหมองเนาะ ก็เลือกออกไปพี่น้องเอ้ย งามเลย
ดอกง่ายครับ
อืมงามแฮะ เป็นไข่งาม ตายก็ตายพี่น้องเบิ่งนะ นี่ละพี่น้อง
มีแน่นพี่น้อง ตา
เฮ็ดผลเขาพี่น้อง ผลเขาหัวหยอง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งพี่น้อง แข็งอยู่ได้แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเถาแล้วยังแข็งอยู่ พี่น้องที่เราพูดน้อยพุ่น พูดน้อยนั่นก็เคยไปหาเห็ดอยู่ได้พี่น้องอ่ะ สิความลงสิลงไปพุ่นแล้วพี่น้อง ตามล่าให้เห็ดละโงกได้บานพี่น้อง ตามล่าให้ละโงก ไปพี่น้อง ย่างลงไปรุมพุ่นละ โอ้ ผ้ากล่องขวมพี่น้องพี่น้องเอ้ย ต้องทาสั้นได้พี่น้องวัน ไปหาน้ำพลานพี่น้อง เห็ดมันออกน้ำพลาน เห็ดละโงก ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย หาปลาเก่ามาสองนี่ก็ บ่ได้ก็มาได้ไปอีกปลาหนึ่งพี่น้อง คนก็หลายบาทนี่ เรื่อยใหญ่มากเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยไปเรื่อยๆ น้ำฮับเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง น้ำหาเฮ็ดละโงก โศกมาเด็กเต็มกระตาบ่เนาะมันนี่พี่น้องเอ้ย ของเก่ามัน บานหลายหมู่บ้านบ่ไปหลังไปเบิ่งแล้วบ่มีพี่น้องเอ้ย ไปสองสามดอก เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดโคก เฮ็ดโคกพี่น้อง ทางนี้เขาบ่ค่อยนิยมกิน แต่ว่ากินได้อยู่ แต่ว่าทางนี้บ่ค่อยนิยมกินกันเลย รสชาติอาจจะหื่นนะพี่น้อง เดาเอานะ ไม่ใช่คนเก็บไปกินแล้วมันแสบ เห็นสวนนะพญาขอนกระไรยางไว้เหรอ นี่พ่อเฮ็ดไข่เฮ็ดละโงกจ้าพี่น้องเฮ้ย พ่อพ่อไข่เฮ็ดละโงก ท้ายแล้วเนาะจ้า สองไข่จ้า ถือกล่องให้แน่จ้า สองไข่นี่หน่อยพี่น้อง ละโงกขาว ละโงกขาวนี่ก็ดอกไข่หน่อยเถอะพี่น้อง พออีกไข่ละจ้าพี่น้อง เนี่ย ไข่สุดงามพี่น้อง ไข่ใหญ่ด้วยพี่น้อง
เฮ็ดละโงกขาวบ่
อืมนี่ นั่นสีขาว
โอ้ งามงาม แดดแน่เด้อพี่น้องเอ้ยแสงมัน
หมวกเหลืองบานจ้า เอ้าหักสะพี่น้อง บานอยู่สวยพี่น้องเอ้ย ปีเปี่ยงปนจ้า เห็ดไข่เขียวพี่น้อง เห็ดข้าวดินจ้า พี่น้อง ไปไปเบิ้ง มันจะค่อนพอเห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงกแดงพี่น้องมันบาน ทางนี้มีจุงมีพี่น้อง เศร้าได้พี่น้องไง ย่างขึ้นผู้ เศร้างามงาม สวยๆงามๆจ้าพี่น้องจ๋า นี่พี่น้อง พี่น้องพอเห็ดละโงกแดงจ้าสวยๆเลยพี่น้อง สี่ดอกพี่น้อง
กำลังเศร้าขึ้นผู้มาหอดผู้ดีพอ
เออเอาลุดขาซ้ำ เป็นยังพี่น้อง งามเลย เป็นหน้าแดงพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า ขาน้องโยง พออีกแล้วจ้าพี่น้องเจ้าเนี่ยล่ะ งามๆเลยพี่น้องเอ้ย
อุ้ยไข่ใหญ่แห้งพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกขาว พี่พี่โมมันออกมาพี่พี่น้อง มันกำลังเก็บมาอยู่ เบิ้งเบิ้ง
มันออกมาหลายคือติกินเนาะ ทำนี่ก็ยังดีพี่น้องเอ้ย บ่ได้เจ็บให้พี่น้องเบิ่ง
สวยงามเลยพี่น้องเอ้ย
กำลังอันนี้ จำจิ้นพอดีเนาะ โอ้ยดอกนี้ฮักเลยพี่น้อง งัดมือทำเก่า เดี๋ยวมันมันออก
ไป
งัดลงมาเก่า นี่ด้วยงัดลงเหลือง
นี่ก็เห็ดละโงกเหลืองพี่น้องอยู่ข้างๆกัน
สองดอก
สองดอก นี่ นี่ละ ดอกหนึ่งก็ จูมหนึ่ง
ขางามแห่งพี่น้องเอ้ยขานุ่มหลงงามแห่ง ดอกนี่เงาพริกพี่น้อง ดอกนี้ เอาดอกบานดีกว่าเนาะก่อนเนาะ จะหัก เห็นอยู่บ่
จูมหน่อย
จูม จูมหน่อยก็เอาพี่น้องเอ้ย ช่วงอึดอยาก นี่คลิน ยังดี ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ดอกนี้สวยงามแฮง ลายใหญ่ๆเลย โอ้ยกำพาหน่อย พี่น้องเอ้ยเห็นละงก พี่น้องมาขออีกละ สิเมื่อยได้พี่น้องมาขอกลางกลางทาง
ไข่หนึ่ง
นี่เดี๋ยวไข่หนึ่งพี่น้อง
ไข่
ไข่งามเนาะ
งามอืม ไข่งามตัวนี้ โอ้ สวยๆงามๆ
พี่น้องมาสรุปเบิ่งเฮ็ดเด้อจ้า แต่กระตาคือเก่าจ้า มีจูมีบานคือเก่าเด้อพี่น้อง แต่ว่ามืออื่นจักจังใดเด้อพี่น้องจักสิมีบ่มีดอกพี่น้องเลยแต่ว่าก็สิขึ้นมาเบิ่งอยู่พี่น้อง ถ้ารอเบิ่งเด้อพี่น้องจักสิได้บ่ได้มืออื่น ฝากกดติดตามไปด้วยจ้ากดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งพร้อมด้วยจ้าเพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ ขอบคุณหลายๆจ้า